วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ รัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เรียกกันว่าบัตรคนจนอีกครั้ง จากที่เคยให้ลงทะเบียนมาแล้ว สอง ครั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือกว่า ห้า ปีมาแล้ว ขณะที่ปัจจุบันมีผู้ถือบัตรเหลืออยู่ทั้งสิ้น สิบสามจุดสาม ล้านคนสำหรับการลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ไปสิ้นสุดในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเวลาเดือนเศษ ประชาชนที่มีรายได้น้อย สามารถลงทะเบียนได้ทั้งช่องทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และหน่วยงานรับลงทะเบียนทั่วประเทศ ได้แก่ สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทย
ทำไมบอกว่ารัฐบาลจะเป้าหมายลดความยากจน แต่ทำไมตัวเลขบัตรสวัสดิการเนี่ยบัตรสวัสดิการก็ถือว่าเป็นคนมีรายได้น้อยเป็นคนยากจนมีสิบสามล้านแต่ไปตั้งเป้าบัตรสวัสดิการทั้งยี่สิบล้านก็แสดงว่าคนจนเพิ่มขึ้นใช่ไหม อันนั้นคือเป็นตัวเลขประมาณการว่าเราต้องการวงเงินประมาณยี่สิบ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้กรณีที่คนที่ตกงานมาจากโควิด ใช่ไหมฮะ บวกกับคนที่ยังจนต่อเนื่องแต่ต้องลบคนที่ ที่เรียกว่า ไม่ควรจะได้แล้วก็ได้ไปนี่ต้องลบออกไปบัตรสวัสดิการเนี่ยก็เพื่อช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยคำถามก็อยู่ที่ว่าเกณฑ์ของการวัดผู้มีรายได้น้อยเนี่ยยึดเกณฑ์ไหนก็ยึดเกณฑ์ในเรื่องของเส้นความยากจนนั่นแหละแล้วก็การที่จะคัดกรองตรงนี้ต้องให้ได้คนที่มีรายได้น้อยจริงๆก็มีหลักเกณฑ์มากมายคือต้องช่วยตรงกลุ่มเพราะฉะนั้นที่เราพบกันที่ผ่านมาก็บอกว่าเอ๊ะบ้านนี้มีตังค์ทำไมมีบัตรสวัสดิการเพราะว่าในหลักเกณฑ์ของการคัดกรองตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เข้มงวดพอเพราะฉะนั้นในเกณฑ์ครั้งใหม่ก็จะมีเกณฑ์การวัดในครอบครัวด้วยรูปแบบช่วยเหลือในขณะนี้ยังเหมือนเดิมนะยังเป็นช่วยเหลือตามกระเป๋าตังค์ต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางแล้วก็ค่าอะไรอีกสองสามสองสามกลุ่ม
สำหรับคุณสมบัติผู้มีรายได้น้อยที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ต้องมีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี หรือทุกครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท มีทรัพย์สินทางการเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท วงเงินกู้บ้านไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท วงเงินกู้รถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท และต้องไม่มีบัตรเครดิต เป็นต้น ทั้งนี้กระทรวงการคลังจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และคาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ดีในระหว่างคัดกรองคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนรอบใหม่ ผู้ถือบัตรอยู่ในปัจจุบันจะยังสามารถใช้สิทธิ์ตามเงื่อนไขต่อไปได้ จนถึงวันสุดท้าย ก่อนที่จะเริ่มให้ใช้จ่ายตามการลงทะเบียนรอบใหม่ ที่ผ่านมารัฐให้เงินช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการเฉลี่ยรายละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือน เป็นวงเงินสำหรับซื้อสินค้า ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ค่าโดยสารรถสาธารณะ ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา เป็นต้น แต่หากรวมกับสวัสดิการเพิ่มเติมที่รัฐออกมากระตุ้นเศรษฐกิจ หรือบรรเทาภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน โดยเติมเข้าบัตรสวัสดิการอีกเดือนละ สองร้อย บาท ก็ทำให้ผู้ถือบัตรแต่ละรายได้รับเงินมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือน